วันนี้นะครับอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Last Bus Home ครับผม เป็น map Horror สั้นๆ ซึ่ง ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมอินดี้เกมหนึ่งนะครับ ชื่อเดียวกันเลยครับ Last Bus Home นะครับผม ซึ่งพี่ได้เล่นเกมนี้ไปแล้วนะฮะ สามารถลองกดดูที่มุมขวาบนได้เลยนะครับผม Last Bus Home นะไปดูกันได้ในเวอร์ชัน Original นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะฮะ จะมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไร Press any key to begin ไปลุยกันเลย จะเป็นอย่างไร จะเหมือน Original ไหม มีภาพแบบ camera shake นิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ไหนขอสำรวจหน่อย เห็นว่ามี 4 ตอนจบน่าจะเหมือนกับ original เลยนะฮะ ว้าว บรรยากาศนะฮะ ปุ่มไม้ด้านข้าง โอเค โอเค อุ้ยแต่ก็ มองระยะห่างก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ สั้นๆ โอเคครับพุ่มนี้ เข้าได้ปะ เข้าไม่ได้ นึกว่าจะให้เข้าได้ นี่คือป้ายรถเมล์นะฮะ ป้ายรถเมล์คันสุดท้าย รออีกประมาณ 4 นาที ทำไมรอนานกว่า original วะ <laughs> ในถังขยะมีอะไรกินไหมครับ หิวจังเลยครับ แม่ อุ้ยมาแล้วเหรอ สวัสดี คุณชายแปลกหน้า ก็แค่คนมารอรถบัสอะนะ จริงหรือเปล่า ถ้าเดินแปลกๆนะเราอะ <laughs> ยืนแบบตัวตรงเลย แถวตรง ซ้ายหัน เอาไม่หันวะ สวัสดี คุณลุง Hello there สวัสดี ว่าไง ไงต่อ What bring you here so late ทำไมมาอยู่นี่ตอนกลางดึกกลางเดือน You're not a talker นายไม่ค่อยพูดใช่ไหม ทำไมล่ะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ยังไงฮะ เอา I have a bottle with me ฉันมี ขวดเบียร์ขวดหนึ่ง แล้วไงเอ่ย ไม่แน่ นายอาจจะเปลี่ยนใจคุยกับฉันก็ได้นะ เผื่อเปลี่ยนใจงั้นเหรอ ไม่อะ <laughs> เอานี่ไป เอาไปดื่มสิ ลองจิบๆดู ไม่ ผมจะไม่รับของแปลกหน้าจากคุณ ผมเป็นคน เด็กดีซื่อสัตย์ รอรถเมล์กลับบ้านอย่างใจจดใจจ่อ <laughs> ไม่เอา ผมจะไม่รับของคนแปลกหน้า ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว แกทำเรื่องผิดพลาด ทำไมอะ แล้วยังไง มีปัญหาหรือเปล่าลุง แล้วรถเมล์มายัง อุ้ยมาแล้ว แสงไฟ รถเมล์คันนี้สาย 182 นะฮะ โอเค ไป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 ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย <laughs> เป็นไง ending 2 เอ้า การขึ้นรถคือ ending 2 กันเนี่ย you made it home safely นะฮะ คุณกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ มาดูฉากจบอื่นกันบ้างดีกว่านะฮะ คือเมื่อกี้ผมได้ ending 2 นะฮะ แต่ว่า original มันคือ ending 1 นะ ถ้าแบบกลับบ้านปลอดภัยอะ ตอนนี้ก็เหลืออีก3 ending 3 ending น่าจะเหมือนกับ original เลย ก็คือเดี๋ยวรับขวดเบียร์จากชายแปลกหน้าแล้วก็ อะไรอะไม่ขึ้นรถเมล์ใช่ไหม ไม่ขึ้นรถเมล์อะดูซิว่าจะเหมือนกันไหมอีกช็อปจบอีกหนึ่งอีกฉากจบหนึ่งก็คือ Secret Ending นะฮะ เดี๋ยวจะมาดูว่าจะทำยังไงนะครับ ไปรอคุณลุงยาวๆเลย ค่ำคืนนี้ไม่มีดาวสักดวง มืดเจียว รออีก4 นาทีนะฮะ แต่เอาจริงมันก็เร็วอยู่นะ ทำไมมันเร็วกว่า original วะ <laughs> โอเค โอเค คนมารอรถบัสหน้า ไม่ใช่อ่ะ สวัสดีครับ <laughs> ขวางทาง เดี๋ยวเราจะรับขวดเบียร์จากคุณลุงแปลกหน้านะฮะ รอก่อนสักครู่หนึ่ง เฮ้ยคิดว่าไงเจ้าหนู เจ้าหนู ว่าไงครับ Why are you out at night ทำไมไม่อยู่ กลางดึกกลางเดินอย่างนี้ล่ะ ซับเปลี่ยนด้วยฮะ ไม่ต้องการคุยเหรอ ไม่อยากจะคุยด้วยเหรอ ก็ใช่นะสิ เอาอย่างนี้ละกัน นี่คือ ฉันมีขวดขวดหนึ่ง แล้วไงต่อ ซับเหมือนจะเปลี่ยนด้วยนะ เผื่อต้องการจะคุยด้วยนะ มารับก็ได้ I know you want some ฉันรู้ว่าต้องการแม่เหมือนรู้เลยอ่ะ <laughs> ซับมาเหมือนรู้เลยอ่ะ เอารับนี่คือรับมาแล้วเหรอ โอ้โห อ่ะแล้วไงต่อ ฉันรับมาแล้วจ้า เอา เงียบเลยเว้ย คือยังไง ก็รับแล้วนี่ไง เอาเมื่อกี้คือมันก็รับแล้วนะ อ่ะถ้าไม่รับงั้นรอให้รถไปเลยแล้วกัน แต่รถก็มาเร็วเกิน กี่นาทีกันแน่วะ <laughs> นี่คือรถบัสเที่ยวสุดท้ายนะฮะ ไปอะไรล็อกฟิลพลาซ่า ทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ล่ะ ก็ต้องการฉากจบอื่นไงคุณลุง แหม I told you we are going on the last bus home ทำไมอ่ะผมไม่ไปเฮืออ้าว what <laughs> อยู่ๆก็ไปนอนชักดิ้นชักงอ ending 3ครับผมคุณตายนะฮะ แล้วก็ไม่ถูกพบในวันต่อมา ทีนี้ก็เหลือ ending 1 ending 1เมื่อกี้ผมว่าเข้าไปใกล้นะทำไมมันไม่หยิบให้วะ ไม่เข้าใจ หรือมันไปไวเกิน รถบัสมาเร็วเกินว่างั้น เดี๋ยวรอคุณลุงอีก รอนานเลยทีนี้ อุ้ยมาแล้ววะ <laughs> อยู่ๆก็ว่ามาไม่ให้ไปไม่ให้ไป <laughs> ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปกันไว้กันไว้ดัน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  ดัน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 ออกไปดันออกไปดันออกไป ให้มันติดบั๊กให้มันติดบั๊ก โอ้ยหาเรื่อง ดันไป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  <laughs> ดันไปดันกลับเข้าไปดันกลับเข้าไป <laughs> ดันกลับเข้าไป นี่อึบอึบอึบโอ้ยมันไม่ให้นี่อ่ะเข้าร่องแล้วอ่ะเดินไม่ได้ละติดแล้วขึ้นมาขึ้นมาปึ๊บไต่คือไต่ข้างบนเลย <laughs> โคตรโคตรก้าวร้าวตอนนี้ มาเร็วเร็วส่งมาส่งมา มา ต้องเอายังไงเก็บยังไงมายังกดไงกด E กดคลิกรัวๆแล้วเนี่ย ยังไงไม่เห็นได้เลย เดี๋ยว เอาสรุปไอ้นี้ไม่ได้เอางี้ Secret Ending ก่อนแล้วกัน <laughs> Secret Ending ก่อนแล้วกัน You were run over by a bus วิ่งเข้าไปชนรถบัสเฉยที่ผมต้องเอา Secret Ending ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันรอนานเดี๋ยววนนานไปแต่เมื่อกี้มันเก็บขวดไม่ได้อะ ต้องยอมเอา Secret Ending ก่อนเดี๋ยวรอลงยาวๆเลยโอ้ยนานเลยทีนี้ รอไปยาวๆจ้ะ มาแล้วมาแล้วไหนคุยยังไง เอายังไง มันคุยยังไงก่อน เอายังไงก่อน เดินถอยแล้วนะ อ่ะ <laughs> ยังไงอะ กดแล้วเนี่ยฮัลโหล กดแล้วเนี่ยมันกดไม่ได้เอ้า สรุปได้ไหม คือยังไงต้องกดกินเหรอก็ไม่ได้นะ ก็ดูเหมือนว่าจะต้องตัดจบเลยแล้วกันเพราะว่าอีก ending หนึ่งคือเหมือนบั๊กอะครับตอนนี้ <laughs> ไม่สามารถเล่นได้ก็ใครอยากลองเล่นก็มาลองเล่น map นี้ได้นะครับ Last Bus Home นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ